สวัสดีครับผมซันต้านครินทร์เกตทองมารับหน้าที่เป็นเจ้าของช่อง nakaka Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่ารามเกียรติ์ตอนที่ 49 ชื่อตอนว่ากุมภนิยาครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันได้เลยครับ ฝ่ายสารันทูตครับซึ่งเป็นกองระวังเหตุของกรุงลงกาก็ได้วิ่งแจ้นกลับไปทูลอินทรชิตว่า ตอนนี้พระลักษณ์กับพวกพลวานรฟื้นหมดแล้วเพราะว่าหนุมานไปหายามาให้ แล้วก็ได้ยกทัพกลับไปหมดแล้ว อินทรชิตครับได้ฟังดังนั้นก็ รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพวกนี้มันเก่งจังเลยวะ แล้วก็เลยคิดหาอุบายครับ ซึ่งอินทรชิตคิดอุบายได้อย่างหนึ่งครับ โดยจะนำนักโทษคนหนึ่งชื่อสุขาจารย์ที่หนีทัพไปเมื่อตอนศึกกุมภกัน ซึ่งสุขาจารย์ต้องโทษจากทศกัณฐ์ให้ถูกประหารชีวิตครับ แต่ว่าอินทรชิตได้นำสุขาจารย์มาใช้ประโยชน์ก่อนโดยให้สุขาจารย์ แปลงกายเป็นนางสีดา แล้วก็ พาขึ้นรถทรงไป รอทัพพระลักษณ์ออกมาครับ พระลักษณ์ครับก็ยกทัพออกมา พอเห็นอินทรชิตเอานางสีดาออกมาด้วยก็รู้สึกดีใจครับกล่าวชมใหญ่เลยว่าอ้าวนี่เจ้าจะสงบศึกแล้วเหรอเจ้าถึงเอานางสีดามาคืนให้เรา อินทรชิตก็บอกว่า ใช่เราจะคืนนางสีดาให้กับเจ้า แต่จะคืนทั้งๆที่ไม่มีหัวนี่แหละ ว่าแล้วอินทรชิตก็ เอาดาบตัดคอนางสีดาปลอม จนหัวนางสีดาตกลงพื้นครับ พระลักษณ์เห็นครับก็เสียใจจน สลบไปครับเหล่าบรรดาวานรก็เลยแก้ไขให้ฟื้น พอฟื้นแล้วครับอินทรชิตก็บอกว่า เดี๋ยวข้าจะยกทัพไปตีกรุงศรีอยุธยา ซึ่งนะครับ เหล่า บรรดาวานรก็เลยช่วยกันประคองพระลักษณ์ กลับไปที่ พับพานั่นเอง แล้วก็ไปทูลให้พระรามทราบ พี่เพ่ก็บอกว่าไม่ใช่แล้วมันคือกลลวงอินทรชิตจะไปทำพิธีกุมภนิยา ที่เชิงเขาจักรวาล เมื่อทำพิธีกุมภนิยาเสร็จแล้ว อินทรชิตก็จะมี กายสิทธิ์ พูดง่ายก็คือฆ่าไม่ตายนั่นเอง และกองทัพก็จะฆ่าไม่ตายด้วย พี่เพ่ครับก็เลยทูลให้พระลักษณ์ รีบไปทำลายพิธีครับ พระลักษณ์กับกองลิงจำนวนหนึ่งก็เลยยกไปด้วยโดยมีพี่เพกไปด้วยครับคอยบอกความลับต่างๆให้ พอไปถึงโรงพิธีครับ พระลักษณ์ก็เปิดก่อนเลยโดยการยิงศรต้อง ยักษ์ที่เฝ้ายามอยู่ตรงนั้นตาย คราวนี้ครับอินทรชิตพอได้ยินเสียงศรดังสนั่นและ เหล่ายักษ์กับเหล่าลิงตีกันก็เลยลุกออกไปดูแล้วก็ต่อสู้กับพระลักษณ์ครับ แต่ผลปรากฏว่าพระลักษณ์สามารถ เอาศรซัดอินทรชิตแล้วก็เอาคันศรตีอินทรชิตจนน่วมเลยครับ ทำให้อินทรชิต ต้องรีบเลิกทัพกลับกรุงลงกาไปครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ รามเกียรติ์ตอนที่39ชื่อตอนว่า กุมภนิยาครับ และเรามาดูกันครับว่าตอนหน้าอินทรชิตจะมีจุดจบอย่างไร และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ